สวัสดีครับ คนเราถ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้นต้องเป็นคนแบบไหนครับ คุณเคยฟังเรื่องสามหมูมาแล้วใช่ไหมครับ มีเรื่องหมูเด้ง หมูป่วยแล้วก็หมูเดี้ยงใช่ไหมครับ หมูเด้ง หมูป่วย หมูเดี้ยงนะฮะ วันนี้ก็มีคนสามประเภทครับ สามประเภทนะครับ คนแบบที่หนึ่งคือคนทำตามธรรมชาตินะครับ ทำงานตามธรรมชาตินะ ใช้ชีวิตตามวิถีธรรมชาติ คนประเภทที่สองคือ ฝืนธรรมชาติ คนที่ คนประเภทที่สามคือคนที่ทำผิดธรรมชาตินะครับ เออ คุณว่าคนแบบไหนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ หนึ่งตามธรรมชาติ สอง ฝืนธรรมชาติ สาม ผิดธรรมชาติ คุณลองทายในใจดูนะ หนึ่ง สอง สาม คุณว่าเป็นคนประเภทไหนนะ เดี๋ยวมีเฉลย เดี๋ยวมีเฉลย ประเภทที่หนึ่งคือ คนที่ทำตามธรรมชาติ ธรรมชาติของคนเราส่วนใหญ่จะเป็นยังไงครับ ขี้เกียจใช่ไหมครับ ธรรมชาติจะบังคับให้คนเราขี้เกียจ ชอบทำให้นอนตื่นสายๆ ชอบผัดกันประวัน ผัดกัน ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ มีงานก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ อยากจะออกกำลังกาย อยากลดน้ำหนัก เออ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด อยากจะ อ่า เลิกบุหรี่ ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเลิก อะไรแบบนี้ นี่คือคนทำงานตาม ตามธรรมชาตินะครับ คนแบบนี้คุณคิดว่าจะประสบความสำเร็จได้ไหม ยากมากครับที่จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณทำตามธรรมชาติ เพราะธรรมชาติจะ บังคับให้เราอะวันนี้เพลียอยากนอนตื่นสาย เราก็นอนยาวไปเลย เดี๋ยวค่อยตื่น เดี๋ยวค่อยทำ อันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนประเภทที่หนึ่งทำตามธรรมชาติ ยากมากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ แล้วคนประเภทที่สองล่ะ ฝืนธรรมชาติ คนที่ฝืนธรรมชาติเป็นแบบไหน อย่างเช่น คนที่อยากจะลดน้ำหนักก็ มันต้องยอมอ่ะ ยอมต้องออกกำลังกาย ยอมควบคุมอาหาร เห็นไหม ยอมฝืนความอยาก อยากจะกินอะไรหวานๆ อยากจะกินผลไม้ก็ ก็ฝืนที่ไม่กิน นะ อยากจะนอนตื่นสาย คุณต้องรีบตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน อยากจะหยุดวันอาทิตย์พักผ่อน คุณก็ออกไปทำงาน เห็นไหม
เตะก่อนสงคราม
ไม่อยากไปพบลูกค้า ก็ต้องออกไปพบลูกค้า ไม่อยาก list รายชื่อ ผู้มุ่งหวังก็ออกมานั่ง list นั่งเขียนรายชื่อ ไม่อยากมาไม่อยากมาประชุมก็ต้องมา เนี่ยคนที่ฝืนธรรมชาติ คนแบบนี้ จะสำเร็จในชีวิตครับ แล้วคนทำผิดธรรมชาติเป็นประเภทไหนครับ เป็นไอ้พวกบ้าครับ <laughs> เป็นไอ้พวกบ้า บ้าสมมติถ้ามาทำอะโทมี่ก็มาบ้าทำอะโทมี่ เพื่อนกำลังเพื่อนเข้าบ้านหลับแล้วตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ดันโทรไปปลุกเขา เรียกเขาออกมา เฮ้ย ออกมาพบหน่อย กูจะมาขายของ กูจะมาชวนมึงทำอะโทมี่ เพื่อนที่ทำงานเวลาทำงานก็ไม่ทำงาน มัวแต่ทำอะโทมี่ในเวลางาน ไม่รู้จักกาลเทศะ จนเพื่อนเลิกเออเลิกคบ ไอ้ประเภทเนี้ยทำผิดธรรมชาติทำงานไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จครับคนที่ทำผิดธรรมชาติบ้าเกินไปไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จัก timing คือไม่รู้ไม่รู้จักแยกแยะว่าเวลาไหนควรทำไม่ควรทำเอาเวลาอะโทมี่ไปทำในงานเอาเวลางาน ไปทำอย่างอื่นไอ้คนเหล่านี้เวลา เวลาทำงานไม่ว่าจะทำอาชีพไหนส่วนใหญ่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่า ทำตามธรรมชาติก็ยากที่จะประสบความสำเร็จทำผิดธรรมชาติเพื่อนก็เลิกคบไม่มีใครเอาก็ยากที่จะประสบความสำเร็จเหลืออยู่ประเภทเดียวครับประเภทที่สาม ฝืนธรรมชาติครับ เราแค่ต้องรักในสิ่งที่ที่เราทำ ฝืนธรรมชาติวันละเล็กละน้อยคุณต้องฝืน ฝืนตัวเองคุยกับ ลูกค้าให้ได้วันละสามคน ฟังฝืนฝืนฟังคลิปอะโทมี่ให้ได้วันละสามคลิป ฝืนอดหลับอดนอนตื่นมาอ่านหนังสืออะโทมี่ ตื่นมาเรียนรู้ ดูคลิปอะโทมี่ฝืนเอาตัวเองเข้าที่ประชุมฝืนเอาตัวเองมางาน เอส เอ ให้ได้ ทำเล็กๆน้อยๆแต่ให้ทำเป็นประจำทุกๆวันความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ต้องการ การทำงานในวันเดียวแล้วประสบความสำเร็จนะครับเหมือนคุณจะลดน้ำหนักอ่ะคุณต้องการลดน้ำหนักสิบโลถามว่าคุณอดอาหารวันเดียวน้ำหนักลงเลยไหมสิบโล เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับคุณต้องควบคุมอาหารวันละเล็กละน้อยออกกำลังกายวันละเล็กละน้อยทำทุกวันทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนสองเดือนน้ำหนักลงเองสิบโลใช่หรือไม่ ความสำเร็จต้องการวินัยครับ วินัยหรือว่าการทำซ้ำเล็กๆน้อยๆทำเรื่องเดิมๆเล็กๆน้อยๆทำซ้ำครับ เท่านี้นะครับความสำเร็จต้องการเท่านี้จริงๆวินัยในการทำงานทำวันละเล็กละน้อย แต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่มหาศาลครับ ฝากไว้ให้คิดครับสวัสดีครับ